North American ที หก Texan สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที หก Texan เครื่องฝึกขับไล่ยุคใหม่ของนักบินไทย Supermarine Spitfire Mark เก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ Spitfire ตำนานจากอังกฤษเคยปกป้องฟ้าไทย บขสอง บริพัตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ฝีมือคนไทยแท้ บขสอง จุดเริ่มอุตสาหกรรมการบินไทย บขห้า ประชาธิปก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ความภูมิใจของชาติ ไทยสร้างเครื่องบินรบสำเร็จ เอฟ แปด เอฟ Bearcat สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สุดยอดใบพัดยุคสุดท้าย เร็ว แรง ดุดัน เอฟ แปดสิบสี่ จี Thunderjet สองพันห้าร้อยแปด ยุคเจ็ตเริ่มต้น เอฟ แปดสิบสี่ จี เครื่องเจ็ตรุ่นแรกของไทย เอฟ แปดสิบหก เอฟ Sabre สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตำนานสงครามเกาหลี เสริมพลังรบกลางอากาศ อาร์ ที สามสิบสาม เอ Shooting Star สองพันห้าร้อยหก อาร์ ที